วันที่30มฤษภาคม 2, 5, 6, 8ครั้งที่30ข้าพเจ้าวิชานรปตตุกุณตุวัยไวเซนสุทธิยาพะระสุครารีบและมรต่างๆเขาให้พุทธประชาทธรรมวิชาสารกับจาริยะจารุัะแต่กูบาาจานไรเขาจิตของกับจารงตั้งมั่นมีจติรู้ได้กรรมาติตอจในอากาศพิจารณาไม่บทจสวดยันตกันไม่ด้วยเธอ บทสวดที me, hotel, ่หนึ่งบทการะวันตาลังมาตมโตวะปุตังะตังอภิวาเทมีตะวากโตกตาธรรมโธธรมงรามีจุปฏิปันโนวัโตเาสังโฆสังฆามามีบทสวดที่สองบทวิชาพระภิกีพิาลังตมาตมโทจุชีรังปะนินิพุโตผู้เหิทละมโนปานิปลามีจาตทิสติยาวะชิวังางพุตังธรรมัสังฆาลังกโตโกเชมิรัตนัตตายังธรรมังจรานีโสทินา บทสวดที่สามบทสวดจุมลมเทวดาสมัตตาจักรวาลเเรสุอจฉาตเตเทวดาสภามังมุรีลาสัจจันตุตาฆะโมกะลังเกกามีจะิุเสรีสิคตาลาเตตันตวิเควิมาณิจเตระเกตกาเมตารุวะนาคะเคหานาวัตถุมิเฉเตกุมายเยานตุไทยว่าเจ้าว่าเจ้าเนี่ยแยกสรรทนาติยันตาสันติเกยังมุนีว่าเจ้ารังสาธโวเมตุนันตุทามาตจวานากรูยามันตตาธรรมะตจวานากรูยามัตตาธรรมาตจวานากรูยามันตันตา บทที่4ี่บทสวดวุพระภาภาคะมานะกะกานโมตัสสะโตอะตสมาสุพจน้นโมตัสสะโตอะตุสมาสมพทธ์ตวะนโมตัสสะโตสมาสมพจนบทสวดเส้บทสวดไตแตลากลมนาปะทา พุทาังสานักจามิธรรมังสานักจามีทังข้างสารนักจามิจุตตินติพุทธังสานักจามิพุตินติธรรมังสารนักจารพุทินติสังข้างสานักจามีตาตินติพุทธังสานักจารมิตาติมติธรรมังสารนักจารตาตินติสังข้างสานักจามีบทที่หด <grave> บทสวดจากจักรียาคาถานที่มีศรังคันยังก็ะโตรเมศรังค์วังเอเตนะสัจวัชนะสวดที่๖ทุตสัพทานะติเมศรังค์อนยังธรรมโตเมตารังค์วังเอเตนะสัจวัชนะบทที่ม๖ทุตสัพทานะที่มีศรังค์อนยังสังโตเมตารังค์วังเอเตนะสัจวัชนะสวดที่๖ทุตสัพทานะบทสวดที่๗บทสวดติสัตตนะปามนามะคาถาพุทธังนะเมรัตนะโขตะ สลีระจิตตังธรรมานะเมรัตนาภูตะวิสุทธิสาลังสังฆังนะเมรัตนาภูตะสุขศีราทิจิเอตังสมติสะะารนังรัตนตยะว่าหังสัมมาสัโมปริตะวัตุวิเศษภูตังอัญโยยายุตะภุะโยคะวะสัมปะวัตตังอังสุนิตะยัมหิปิ ปะเถวะยะถาตีน,นัมเเอกังวินาตะทิตะเลสะมะสัมภเวณะโลเกตะกะทาจิจะจีเรนปะจะปปาปุปตังคัมปีระยานะวิจะยังอาติภูตาลันตังวินโยหิปัจจิตตชะเนหิวินวิยญญะรูปังโลกัมหิเกหิจิกะกันจุปะ ลัมะมียางเกสันจิสุจิพิจิตังคุณกายตายะนาเมหิเยวัชนะตายะสุวิสุตัมปิสะมุป,ปัส,สตังนามะสิสุธะปส,สาทะทานาบุญยะธิกานณมะสะมุตตมะบุญนะภูมังทุขาปะมุตะาะสุขสะสวนานางขา,านางกูชา หาเหสุประละมังอภิปูชนย,ยังนิพานจาัจสิยายุปะนิสักยัถหงสัมมาจีเรสะมะระโสทะนะสติยาจะสาธุหิอัตถะปูสะเลปุปะนิเสวะนียังปาเลหิจัาปีสารนางฆะมานียะเมวะอัตสมาอิตังติสารนางสารนาง้ะตามหั ลัตติมทิวังพะมะคะณะเนสุนามัสสมาลาปูเชมะจาปติสัตตังสุปสัสสนะจิตตาตัดฐานุปาลิจริยาสัทารตาจะบุญเถนะตัดฐาสุกะกัเตนะสุทีพะเวมุเตเชนะตัสสะจะ ปาทาปิสุวัน,วนติโหนตุโยเจทะธรรมวินะยมหิปะมาณภูโตโลกุตราพิสมยโยนิเอโตสุโมจังตัสโสปนิจะยะจะยายะหะยามปิโหนตุวัตถุตาเยปะริจิโตสุป,ปสาธาะกาโลบที่8ปดนามาก,การาศิททิคาถาโยจักุมาโม หะมาลาปการโทสามังวะพุโธสุกโตวิมุตโตปาราสาปาสาวิเนโมยจยันโตปาเปติเขมังชนะตังวิเนยยางพุทธังวารันตังสีสานมามีโลกัสนาการจะนิยานาการจารตันเตชาฝาเตเจียสิทิโหุโตชาพันตลายาจาวิญานสเมินโตทมโมทชโยตัสสาสตุจัดตัสสาสตุธาเสสิโลกัสวิสุทธิมาคังนิยานิการธรรมาวารัน ระพาลีสาตาวโหสันติกรโรสกิโนโนธรรม,มังวัลตังสีสารมามีโมหัปะปทาลังอุปสรนตราทาหางตันเตจะา,าเตช,าตาเตชยสิทิโหนตุสาพันตาายาจวินานสมเมนตุทับธรรมมาเสนาสุกตานุโยโกโลกสัสปาปูปกิเรตเชตาสันโตสยางสันเต นี่โคจะโคจะสว่ะขาตาธรรมมัง,ง,งวิจังกะรนสีสงมคงวันตังสีจาานมามีปูตานุปูตังสัมมาสีราจงจริงตังเตชะสาเตชะวิถึาากับพันตนาะจากวินามตะเมนตู นโมอรหะโตสั bum, zat, มมาสัมพภูตมาเหสีโนนโมอุตมะตมะตาวาสวาคตสเสีวะนะนโมมหาตัสการสาปีว <iled> ิสุทธิ์สีวนุโมโอมารตาาลาสาวาตนาตยาสาสักนะโมโอมารตาติตตาตากเพราะว่ตุตียปตินโมกาลัมบภาเวนะวิคาจัสมุขตะวานะโมกาลามบภาเวนะสุวัรณติโกตุสมภทานโมกาลามตเจเจนาวิทีโหมนีเตชวาบทที่สี่ สวดสวดมหาสมัยสวดเอวามีสุดใต้กางธรรมยามเพราะว่าสเกวิหารติกาติยวัตถุถึงมหาวันในมาตาพิขุดตางในลานจิงปาจัมมิเตพิขุดสเตสเปวาราเตทัสโรกาลาตุเตวัตเเยกุเยนะสันติปติจารโหติพอนตัานราธนายาพิขุดสักกัญญาตะโกจตุรังสุตาวาสกายิกานังเทวานังเอตลาโออายากโคมพะควาสเกวิหารติกาติวัตถุถึงมหา มหาวันเนมหัตามิคุรันเตนาตันิปัจจมะเตพิสุสเตตเปวานะเตสัตเตโระาตุยเตวะตาเยคุเยนัตตนเ้าติตะกรปะกรตตานัตนายยพิคุสังคัญนยามเมนามยามปิเยนะปะกวาเตนุปตะสังคันเมยมาอุปตสันวิตาวาตอนสเกปันเจกาทาสยามาเตะตะโคตาเวตาปะยาถาปีมาะพลอราปุริโสสามิชิตังวาปหาปะซาเสยยาปะสาทิตังวาปหางกับไม่เจอหยกว่าเหมือนว่าสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรายโตนโตบ สุปัวะหังสุอัตถุตาเทวตาพันโตอภิวาเทตวะเอกมันตาห่งหังสุเอกมันตังทีตาขัวเอกาเทวะตาวันโตสัพพิเชีมังคาตาหาพาติมามหาสมาเยว์ปวัตนสิงเทวกายาขมาคตาหาพาตมาอิมังคัมตะวิยังคัสเนียอตบราติจักัมพันเนยตะขัวอปราเทวตาพันโตสัพพิเชีมัคาตาอภาติต่าวะทิกาวะสัมมาขาห่างสุจิตาเตณโอุชุกมะนาสสตาริเทวานิตาหิยา เนตวัยยุริยานีอรคันปะปุตตาเตียตะโคอาปราสิวตาพจนโตสันติมังคาถาปะติยาเกตวากีรังเกตวาปะขีรังอิจะขีรังโอธรมะเนชาเตจารันติสุทาวิมาลาจักขูมาตาสุตูสูนูสูนาคาเตตะโคอัปราเทวตาพันโตสันติมังคาถาปะติเยเกจิสุต่างแสนนาคาตาละ นะเตะถ้มีสันติอภริยาภูมิปหายามนุษย์สันติเทวกายันอริบูเรสันติอัตโขอภควาพิหัวามันเตศุเยคุเยนะพิภเวนะเศธุโลกาตุเทวตาสันติปิติตาโหติปารณตมัทนาทิพิภูสังฆาะเยปิเตพิภวยอริสุเมธีมันตาสังฆาลัมโทสมะตมุทธาเตตมปิพ่อตานะเอตัลมาเยเทวตาสันติปิติตาเหตงเทยยธาปิไมหานเอตระยเอปิเตพิภเววิสันติอนัคขมัททานาลัมโทสมะตมุทธาเตตมปิพ่อตานะเอตัลมาเยเทวตาส พิพิตาภวิสัิเตยญาติพิมัย่างนี้อะไรอธิคัดรนพี่กุ้เเทวคายนนามไม่กิตยูตัมีพีเกเทวคายยังนามเทติษามีพี่เกเทวคายันามานิตังสุนาราตากนามติกโรตภาวิสาตันติพัตเตพัตเตติขูเตติขวัตโตกัจัตสงสิฟกเอตัสวจักสีโลกามานุกัสสามิยัตากุมมาตาสาสิตาเยสิตาสีับพลัง ปิตาตสมาอิตังูหูสาละวัสีนาโอว่างสาวพิัมโนโอธามาสาสุทธาวิปัสสนานามนาวินาพิญเยปัญจเตเตระวาเนกปิทวเตเรตโตมัติยิตาตาสาวเกตระเนระเตทิวกายาพิกันารเตวิชาณะวิชาวเตจักบามาเกณุสุตตะวัปุจจารณาสัมประตูอหุงญาณานุปสานะทัศนาอเตเกตตามาทักุ <disability> ภาษาอาวันตเวิงตะตาเอกภาานะอามนุสารรทักอุเตเกนันตาทะมาทักุตีชาปาบุตาอาตุตตาจตปาอริยายาตจตตวะจตุมาตโตมาตยิขถาสาวเคนะั่เอแลวตเวกายาพิกันตาเตงชานาาพิสเตเยวหังกินียิามิคีราหีอนุปูรณโสตตัสสหัสังยักษากุมมากับติจว่าอิทิมาโตชุติมาโตวันวันโตยะสัต์ทุนองโมธานางวิชามื่พิภูนางสมันติว่านางชาติสาหัสา เกว่าตายขานานัปโอนิวที่มันโตชุดทมันโตวันวันโตยาขาที่โนโมถ้านนางพิการโมพีกูนังธวามสิงว่านางสาตากีรติสาหัสายขานานัตโตนิโนยที่มันโตชุดทมันโตวันวันโตยกขาดที่โนโมท้านนางพิการโมพีกูนังธรรมติงว่านางอิเจเตโสสาสาหัสายแขานานัตโตนิโนยที่มันโตชุดทมันโตวันวันโตยกขาท่โนโมานนางิกาโมพีูนางธรมมสิงว่านาง เวสานิตาปัจจัปตายะกานัณปโญนโยยเป็นโชิติมัตโตวันมัตัวยะสัตติโมตมานังี่กรเปงคุณางกรเป็นวานางคุบิโยราจักขัยโตโสเวปุตตสานิเวตาเดียมพิโยนางสัตสหัสังยะคานางอยรปัสติภูมิโยราจักครโตโสปันติวะนางบุรีมันติสังราชาทาราโธปัสสาติชาพระาวานคือปฏิมาละตยาสัตติุปตติจัตภโจึนนำนามาหาะไรที่มัตโตชทติมันโตวันนวันโตยะสัตติโมต้ามานังพิกาเป็นคุณนางกรมติวะนาง ทัทินันตะจตีสังราชกุเวงเราต่ประานปฏิสภานาติปติมหาราชายาตติโตคุตาติจัตจาระขวโวจินนามาพระไรทิมันโตชุติมนโตวันวันโตยาสัตทิโนโมตมานางการมุกขุนางสมติวานางปันเจมันจตีสังราชกุเวโรเปิดก่อนข้าศิลานาตติปฏิมหาธารายาตติคุตาติจัตจาราขวโวจินนา มหาอะไรที่มันโตชิดมันโตวันมันโตยาสติโนโมตะมานางมิกามุงพิพูนังตะติวานังอุตาราที่หี่สาราจาคูเวโรต่อภาษาตะติณนะคับอาติปติมหาลาตายาสติโตพุตาติจับก็โราอิทนะมาหานะมหาอะไรที่มันโตชิดมันโตวันมันโตยาสติโนโมตะมานังมิกามุงพิพูนังตะมติวานาง กูเลมาทีสังฆาโสดรในนาวิรทัคบไปัจจินาวิรุปัจคุเรตวังกีสังจะตะกูเตมาราจระมาตาจะตะวุทีสังทันารมนะอันท่านววันนกัติกะว่าตที่สังมายาวิโรกาถากูวัจรนิการสถามายาเกวินเี่คือถึงวิจูจะวิจูตศาสจันโนกามาจจโศจันอินนมาตูนที่มาตูจะปนาตูโอปามโยจัดเสียววัตุโตจะมาตังคิจามเหโมข้าพโบนะโวราชากโนกาโก อาคูปันจัติโคเจวติมพลูสุริยวัจตาเอเตจังเจรจารจานุภะภาตาฮาลาจุภีโมธรรมนาภิกามุงิภูนางสมันติงว่านางอาถาคูนาลสานาคาเวสาราตาฮาตปะกาคามาลาสตาลาอาคูปไยาคาตายาติภิยามูนาทลาถาจะอาคูนาคายาสัตติโนเอราวันโนมานาโคโสปะคาสมันติงว่านางเยราคาลาเจตาสาลาติทิปาริชาปะศีวิสุทธาจักคูเวสายาสา เตวะนามัชฌะปตตาจิตตาสุปนาอิิเตสนานังพยาญัตตาธาราคาราชนะมัสสุปนาโตเขมามะกาสุพุตโตสานาอิวใจยิวเปราะว่ายันตานาคาสุปนาสะมังละมะกังสุพุททางชิตตังวชิราเทระสับุตทางอสุราติตาภาตโลวาตเสเตขึ้นมันโตยะสตนุคารากันตาที่ตะมาไยโยอสุรานาเวฆานาสาเวปจิตติสิ จ้าบิดาลาโทนมมจีสหัสตันจะผลิปุตานางคาเปเวโรจะมานามากาสันไม่จะว่าพระมีเสนาลาหุพัฒนามุปตคเมุงสัมยโยธาลิี่พัฒนเตวิคุตมันติงว่านาง อาโพจัตเตวาปตวีจัตเตโซวายโยตักขาฆะมุวะลุนาวะลุนาเตวาโสโมจยัสสาหาเิตากะลุกายิกาคูเตวายัสทิโนทัตเตเตตากายะสัพเพนะนะปนิโหริมันโตชุติมันโตวันมันโตยาตัสทิโนโมเทมันะอภิการมุคูนางสาวมจิงวะวิคูจเตวะสานิจจะอาตมาจเตเวยะมะจันทัศน์โนิสาเตวาจันทมาคูภูรัสิกาโทยญาโศนิสาเตวา ุเรียมาคุปุรักิตานักันตานิปุระกิตวาคูมันทะวาลาการวะสูนาวาทะโวเสตโสักปุปะคัตตุติตะกตัเสเจกตาคายาสะเพนนานัวันโยนทมันโตชิดทีมันโตวันนัวันโตยาสตทิโมโมธรมานการโทุตูลังโมัติงวานาอาถาคูสหาภูเทวาสารามาชีติขาริวาอัติกาจารุชาจะอุบะบุคานิพาติโมวารุนาตาธรมาจาริสตาจะอเนจกา ดูเจ้าอยู่ที่ราคอาคูวาแต่วันนี้เจ้าใส่เจ้าถากายา้าเป็นนับแต่วันนี้หนยที่มันโตชิดมันโตวันน้องโตยาผัดมิงโมโตนั้นนางพิการมีศูนย์การมาตรีว่านาง สมานามาจะมานามนุสามนุสุจมาีิกับปุติอาคูอาคูมโนปุะติอานาคูหาลโยเทวาเยจโรหิตะวาจาละมามาตาลคะอาคูเทวาญาติโมระเตเตตาตาายาตเปนนันปุติอิติมันโตชิติมันโตวันมันโตญาติโมตานานธิกมืองคูงเป็นติว่านางกูกานุมหาลุนาเวคะ อาคูเวนาขานาตัดตาโพตาปามาปามโมขาคูเทวาวิจักขณาตมามาตาลักขจะมิจักขายาตัพพิโนทัตเสนาอาคาปัสโนโยทิสาปาวิวาสติทัตเสเตเรากายาตเปนนันาปิญโยชิติมนโตชิตุมันโตวันว่าโตยาตัพพิโนโมทมานังพิการโมพิปุนังกมันติวัวนางเคมิยาตุเจยามากาตะกะเจยาตัพพิโนกับพิบากตามาเตโตโยนิมานาอาสวะนิมาลติโนอาคูอาลังคูบาลานิเมตตาตติเตตตาตากายาตเปนนันาปิญโยอิจิมันโตชิตุมันโตวันว่าโตยาต ติมงโมธานาังกาับมกุกุนันงสมาติวานางสันเตเต,เตวานิกายสนาสเปนนะับท้ยยนามันวายเยนะอาการตุนเจยจันเขศติสาสหารปาุทธชาติมัคีรังโอคาตินามะนาสวังภาคเขโมคตาลังนา่างจัน,นังวาสิาตาสิตังจุกามาปะรุโจามุโ,โตอิทิมโตสา,าสาน,นังกุมาลโลติโสจ,จะโสป,ปะคาสมาติงว่านางสา,าสัรพสามาลกนา มหาปามาธิจทิงราชติวะปันโนชุติมันโตทิสมากายโยยะปัสยโตท่าเสตอิสราอาภูปันเจกัสวาติโนเตสันเจมัสเตวอาคาหานิวาลิวาลิโตเจสัพเวกันเตเตเวะอปามาธิมาลุเตนวิการวิปัสการนาภามาติยังเอตสกันหาตระพันปะตาตาเกนะปะมาตุโวปะมันตาปริวาเลตมาโวมุจิงะโบจิงะอิจิตาตาหาเสโมกันหาเสนาคาเปใจยิตาลินาปะละ มหาจากรพลังกัตวาเพลระวังยะถาภูตสกโเมโุนะท่านายยันโตภะสาวิชุโตาตาโสปจุฑาวาติภุสังกูโตอัศยังวัตเศตจตภาชายยะวิชชาวัตนาตาตุลตาโตอามันตยีตาภาภูเซนนาเนรเตภาวเสนาพิการตาเตปิชาตาปิพโวจากอามาบัตกะลุงสุตอัปามานณกะลุงสุขสุตจัวา ปุตราสาสนังวีตาลาเกอิปกามงเนงงสังโลอัมติเทยุสัพเพวิสิตามะคามาอะริยตุตายสัตสเเติโมลโมติตาปุตอิตาวเกเตเะเนตุตาติ สวนที่21สวดมังคลาสุนตังอัศวีวนาจะพาลานังปฏิตานันจเตวนาคูจะจะพูนิยังเอตัมังกุตตังปฏิรูปะทาเวโสจามุเตปะกกยบุตังอัตตะรสาตมาปะติตีจะเอตัมังกุมตังคาสินันจะติปัญจสีเนโยจะสุคีโตสุภาติตายาวาใจเอตัมังกุมตังมาตาปิทุปทานาคุตาธาสารโลอนาวุตตามังฆาเอตัมังกุตตังมานันจกรรมเจ้าเจ้าตภามเจ้าังอนาวัจานักมานีเอตัมังเมตกำ อันตรีวีรติป่าป่ามัจสปานาจัตันยเยโมอัตมานโฮธรรมเนโตเอตัมมังบรุตันังฮาและโตเรียโตจัตธรมยุติจัตกระเล่นมิจักเกลนะธรรมะตะว่นางเอตัมมังอนุสนังขันติจัตตววัดจัตตนุสมาราลาภารตัมังเกลีนะธรรมะชาคชาอิตัมมังกระมุตมะทับโพจัตธมะจัลียาอาลียาสัจนะทัศนมิภานาสัิยาอิตัมมังอนุสนังปุจธาตัลุกะรรมีสีตังยาสัจนะกัะปิยะสุขังเรียสังเกตมังอิตัตมมังกตะวะมุตมะอิตานิธะนิกต่อว่านัตตาป ้ามังาูตะมันตีบทสที่12บทสวดรัตนะปริฏยังคิดจีวิตะวิตางอิทาวาหุลังวาสเควายังรัตนังปณิตังนาโนสางอัจฉริยะเตนธรรมพุเตรัตนังปณิตังเอเตนาตเจนะตวนติโหตุขยังวิระคัปอมตังปณิตังยะ สักกายาสักกายมุนีต่อมาอิโตนาเตนาธรรมเณรธมรมปิกินจีธรรมปีธรรมรัตนังปฏิตังเอเตนสัจเจนะตวนติงหัตุยามพุตเตตโตปาริวันนียิสุจิงสมาธิมานันต์ปากคืออัตมาหูสมาธินาเตนาตโมนัวิชติธรรมปีธรรมรัตนังปฏิตังเอเตนสัจเจนะตวนติงหัตุเยบุคละอัตตตังปัตสาธาจัตตาลิเอตานิยุคานิหงติเตทักจินายสุขัสสาสาวะายเอเตทุจินานิมากะลานิจมณิปักเคตรตนังปฏิตังเอเตนสัจเจนะตวนติงหัวต สุปยุต,นะปนนโโตตามมสานะเพนะนิการนิโงโปตมาสาธนามีใจปฏิปัตาตามตังเงยอธรรมทานุทธานิคุจิงคุเชนะมะนายธัรมดิจเพรัตนาปฏิตายเอเตนะตัจเจนะส่วนติหนตุกีนางบุระนางนาวังอติตั้งวังวิตตตติยะตติเกเพราะว่าเสนเตพีนาพีหาวิมุติันธานิพันติเทียยะทายามปฏิโพยจำเบตสังเคลตนาปฏิตัยเอเตนะตัจเจน,สะ,สนสสะส่วนติหนตุขบทสวดที่13บทสวดธรรมบทสหัสสัน อัตตาวเลชิตังเสยโยจายายังอิตาลาปชาอัตตาธันตัสสะโปตัสานิจังยสัญญาตจาริโนเอวานเทโวนะทัพพาโณนะมาโลตหาพมุนาชิตังอัปปราชิตังกยีลาตังหาลูปัสสะชันตุโนบทที่สิบสี่บทสวดเกศาพุตตะสุ ตาติตามิทางเตนะพระวตาชานาตาปัสตาอรหันตาสามมาสัมพุเทนะเอถาตุงเขมาอนุสาเวนามาปลัมมะปลายะมาอิจิกีลายะมาปิกากาสัมปทานนะมาเหตตักกาเหตุูมาน,นานยะคาเหนะมาอากาละปะลิวิตกเกนะมาทิขิตินิยานักขันจิยามาพัฒนูปะ ตายะมาสัมโนโลฆาลุยะทาตุงเมเหอัตตะนาวะชาเนยะธาอิเนเมธรมาอักุสลายเมธามาตัสสาวชาัชัยเมธามาวินยุคะละติในเมธามาสมันตาสมา,สมาธินะอัตตตายาตุขายากลางวัดตนตินอัธาตุงเหเมอ,อะป่าชาเหยะทะยะทาตุงเหอัตตะนาวะ เถเิยะธาอิเมธรมากุสลายเมธรมาอนัวชยัยเมธรมาวินยูปะสันทายเมธรมาสมันตาสมาพินาอิตายาสุขายะสังวตัตติอาาตัฏตจุมเมเหอ,อุปะชัญญาวิหาเสยยะถาติส่วนทีสิบทาบนสวดอุปะเตยยะสูตรอุปานีญาติชีวะตามัตปะมายุชาลูปานีตัสนาสานันติตานาเอตัง พระยังมรณีเพหพระมโนบุญญาณิกะยีราถาสุขาวะหารีอุปานิตะติชีวามัตตมายังชรูปานิตาสสามาสติตานาเอตังมยังอวมรณีเปข้าโมโนโลกาณิสังชะปะชะเหตสันติเปโโยธาเกกาเยนะสังยะโมวาจยะอุตเตชะตาสังตัตตะเปตตัสสุขายะโหติยังชีวามโนกัต กะโรติบุญนางธรรมโมหะเวรคติธรรมจารีธรรมโมสุจินโนสุขะมาวะหาติเอสนิสังโสธรรมเมสุจินเนนะคุคติงชะคัชฉติธรรมจารีสัพเพสังขาราอานิจจยะถา,า,า,าปัญญายะปัสติอัิวินินติภุเอารามะโกวิสุทธิยาย สัพเพสังฆาลาทุขาปิยะธาปัญญายะปัตติอาติวิวินติทุเคสตามมโควิจุติยาสัพเทรามานัตาปิยะธาปัญญายะปัสติอาติวิวินติทุเคสตามมโควิจุติยาบทสสวดที่1ิบบส่สวดอาปัดจะ่กาชาโดกอาปัดนะตันธานะเมเตทุติยางอาหุตัติกาเอตักพัทยายะเมทาวีตังปัดเคยยะ อาปัตนาการข้าวุงเวสารนางยานติพัทธะปาน้เวลาน้จะอารามาลุกพอใจิตยานิมนุสาพยาตชิตาเนตังโขสารนางเชมังเนตังสารามุตตานังเนตังสารามะคามัสสะตุขาปมุจติโยจากคุณธรรจะทำมันจะสังคัจจสารนางคตโตจตปริอายะสัจจะนิธรรมาปัญญาญะปัตติทุกขังทุกขมุปปาังทุขัาจาติกมาอริยะจะอัดถังสีทางทุกกปัตมาคามิโย เอตังโาาคสะรังเชมากนตังกะระมุตตังเนตังกะรามัคคามาคขะวัตุขาปโมจติบทสวดที่สิบเจ็ดบทสวดพัดเทกาลัตนา,าคาถาอาตีตังนาวาคะเมยยะนัปปะปิทางเชอนาคาตังบุคคลไม่คนคำหนึ่งสิ่งที่ล่วงแล้วไม่คนไม่หวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยาถาตีนตามไปหีนันตังอับปัดตัมจักอนาคาตาัง สิ่งใดร่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่มาถึงปัจจุบันนั้นจะโยคธรรมสัพพะตาตาวิปสัสตีอสังลีราอาสังภูมิปันตังนีทาทามะนูขลูข้ยเยข้าบคุคคลใดเห็นแจ้งทางปัจจุบันไม่น่านไม่คอนแครในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นบึงเจริญธรรมนั้นเนื่องให้ปนนหลุกโงเถอาเยว่าิีจะมาตับปังโกตัญญามรณะสเว เึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครได้จะรู้ความไปในวันพรุ่งนี้นาฮีโนรักคารันเตนะมหาเสเนนะมาจุนาเพราะว่าความพัดเพียนกับมัจุราพรุ่งนี้เสียญ่เสนาใหญ่น้นย่อมไม่มีเกียแล้วตั้งหลังเอวังวิหารีมาตาปีอาโหระตะมัดตัมติตังตังเวพัทเทกาลโตติสันโตอาชีคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกผุคนผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียร ไม่เกียดทานทั้งกลางวันกางคืนนั่นแลว,ว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยสการมิชาแลบตที่ทปปสิบแปดตัวสวดพิขณะปัจเจเวขณาปัจางาถาชลาธรรโมหิตยาทางอน,นิ้ติตาลามิฟักเกตเป็นธรรมจะรูกคนวามเกตไปไม่ได้ปิยาทิทามโมหิตยาทิอนาติตาลามิวักเกข้างเปนธรรมลักะรูกคนฟักเกตคอ้เปไม่ได้มอมนั่งทมโม มาละนาตีตาเรามีฝาตายเป็นธรรมดาจะรุคนฝาไตไม่ได้จะไปอีในปีมนาไปอีนานาพววินาพววเราจะเราว่าเป็นประกเสจะต้องพัดพาจากของรักของเจริญใจท้งหลายทั้งดวงกรรมะะโคมีกรรมทายาทุกรมโยนิกรรมพันทุกรรมปฏิตาละนาเรามีการไปอของคนมีการพูดให้คนมีการเป็นดัเสริมมีกเป็นผู้ติดตามมีการเป็นที่นาต่ยังกรรมงกาลิตามีกาลิยานังวาปตปัังวาตสะทายานพวิตามี าารเราทำกันใดไว้เป็นบุญเป็นบาปเราจะเป็นทายาทจือเราต้องไม่รับผลกรรมนั่นน่เสื่ไปเอวังอัมเหหิยิอภิฌาหัปจะเวชิตับทางเราต้องหลายควรพิรญาอย่างนี้ทุกอย่างนี้ทุกวันทุกวัน,วนเิดบทสวดที่สิบเกทสวดเทวตาอุญยะชะ อานาคาถานสุขับปัตตาจินีทุค้าปิยาปัตตาจินีปิยาสุขับปัตตาจินีโซกาโฮตุสเปริปปาเโนเอตาวตาจานีสัมมาตังปิยาสัมมาตังสเปเทวานุโมทุกษาปะสัพพิติยาตานังปการตุกัตายะสีรังลักขุสุปัพพะภาวนาธิวตาโหตุขเตัณตุเทวตากตาสเปปุทาปะระปัตตาปเจกานันเจยังพลังอรหันตานันจเตชนาลัคขันธานิสัพปะโสบทสวดที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานาคาถายาเทวตาสติวิหารละตินี ทุเตฆะโพธิกาเวติยิงตาหิตาธรรมเตนะพระวันตุโพธิาโสติกโรเตวิหารนมันตะเลเทราจะน้มันชาน้มกาจะพิโคสารามิกาทานปฏิวัติคลาคามาจตเจานิสมาจิอิสระสัพพนนภูตาสุพิตาวันตุเตชลาภูตาเยปิจาสังสันชีสตาตะวมปปติกานิยานิการทำบ้าวังปกิจเตตะเปปตรุกัตร์อดนตุสังกายาธาตุเตจังตังตังโมธรรมะตาเจมุกกาลังโคตุธรรมโควะอาถฐายาติยตาญาจะเมระาปสุสัพตะโมสัพเพปิธรรมะจะลุลุติงตัน คปุณยาทำเมยอริยประปเวติเต่บทสวดที่ส1บอทสวดสรรพปัตติทานาคาถาบุญญานิทานิกตาสาัสะยานัตยานิกตานิเมขอสา,า,าทั้ัหาไม่มีที่จุดไม่มีประมาณจบเป็นสวดผู้มีบุญแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในวันนี้เตสังเจพาลิโนโหุนตูัพตนับตัปประมาณกาาและแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วเยปิยาคุณาวันตาจาก ไม่หัางมาตาปีตาพโยคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีวันดาและพิดาของพระเจ้าเป็นต้นมีถาเมใจยาทิถา,า,ถาวาอันเยมัตยะตาวลริโนที่คำเจ้าได้แลได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นแต่สัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางสามตาตนินันติโลกัสตมิงเตคุมมาจาตัตโยนิกาแม่มีเวียนกั้นตั้งอยู่ในโลกเกิดอยู่ในภูมิสามกำลิด เกิดอยู่ในกำเนิดสีปันเจกะจัตุโวกาลาสังสารันตาพราะวาพราะเวมีขันแลขันหนึ่งและขันสี่ต้องเที่ยวอยู่ในพูน้อยและพษใหญ่ยาตังเยปัดธิธานามเมสัตว์เราได้ทราบในการบุญของพระเจ้าแล้วอนุโมทานตุเตส่ยังขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดเยจิมังนับประชานาันติเขะ ก็สัตว์เบาใดย่อมไม่ทราบในการส่วนบุญของพระเจ้านี้เทวาเตสังนิเวศยุงขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นไมายาทินานี้บุญญานี้อนุมโมทนาเหตุตุนาเพราะเหตุคืออนุมโมทนาบุญทั้งหลายที่พระเจ้าให้แล้วสเพสตาสตาหุนตูงขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอเวลาสุขชุิโนอยู่เป็นสุขเสมอเถรเขนักประทันจ่าตับโปตุ และจงถึงทางอันกเกษมเถิดเตสาสาชิยะต่างสุภาขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิดด้วยอนุภาพแห่งสัจจารนิฐานภาพแห่งความเทศส่งในการบูชาพระราชาตายด้วยการสายยายบทสวสดประูุรปริษและประกาวนั้น ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่พระเจ้าให้คนจากทุกไฟทั hmm. ้งปวงและขอเจ้าเจอิญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดเมืนางใหระสวดทารายม์และธรรมะเหล่านี้เมื่อนมพลเวลาโปรดอนมยพรใ้แก่ขราพเจ้าและวัตถุมงคลพระชิงไพรีพิทนาโดยมูลที่สมเด็จพระญาณคัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่ต่ำสิงสร้างขึ้นนะ้ที่ผ่านมาแลวเจริญสร้างคะแนนคนขอจงเปลี่ยนด้วยลูภาพแห่งพระ ปรละลิศแนคคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอรงสำเร็จศักดิ์สิทธุประการเทิงค่ะ